สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม P.Mindjang จากช่อง P.Mindjang นะฮะ เช่นเคยครับอยู่กันในช่วง มันยังสรรหาของมาขายอีกเนาะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นตัว EDIFIER นะฮะ เอ็ม พี แปดสิบห้า เรื่องของเรื่องเนี่ยผมอยากได้ลำโพงตัวเล็กๆ เอาไว้ออกทริปหรือว่าเอาไว้ออกนอกบ้านออกนอกห้อง อยากจะมีลำโพงสักตัวหนึ่งเอาไว้เปิดฟังเพลงไปด้วยทำงานไปด้วยทำนู่นทำนี่ทำนั่นไปด้วยนะครับ ซึ่งตัวลำโพงเองเนี่ยค่อนข้างเล็กเล็กกระทัดรัดจิ๋วมากแต่พลังเสียงอย่างแจ๋วเลยนะครับมาเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะฮะอืมส่วนกล่องนี้ไม่ใช่นะ กล่องนี้เป็นเวเจอร์นะครับเป็นสินค้าตัวถัดไปเดี๋ยวค่อยว่ากันคืออะไร ดูกันดีกว่าว่าเป็นอะไรอย่างไรกันหนามีอะไรให้น่าสน ฮัลโหลมีแค่โอ้ my god รับประกงรับประกันกับใบอะไรไม่รู้คืออะไรไม่รู้ แล้วก็คู่มือที่คนไม่ได้อ่านกัน มีกี่หน้านี้ มีร้อยกว่าหน้า เอ้า แล้วสินค้าไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่โอ้ยผมเอามาใช้ได้สักพักหนึ่งแล้วแหละนะครับ บอกได้เลยว่าเสียงโอเคมาก เสียงดีมาก ในตัวกล่องนะครับก็จะมีตัวนี้ฮะลำโพงมินิมินิที่มินิมาก มินิถึงขนาดที่ว่าผมกำลังมองหาไม้บรรทัดซึ่ง เอาไปไว้ไหนไม่รู้แล้วอะช่างมันเถอะ เล็กเท่าฝ่ามือ แล้วก็มีสายแถมมาให้นะครับ จริงๆ สายตอนแรกเนี่ยมันจะอยู่ในถุงนะในห่อ ผมต้องมาใส่เองครับ แล้วก็มีที่เกี่ยวสายนะครับ อืม เป็นโลหะนะครับผม นี่ EDIFIER เอ็ม แปดสิบห้า ดีไซน์เป็นยังไง ตัวเล็กกระทัดรัด เฮ้ย แล้วเสียงมันจะดีมันจะดังเหรอ แม่ต้องมาลองดูกันนะครับ อ่ะ อีกอันหนึงที่เขาให้มานะฮะ สายชาร์จนะครับ จะเป็นสายชาร์จ จาก Type A to C นะครับทำไมไม่ C to C นะ เปิดและเชื่อมต่อเนี่ย มันสามารถที่จะลงแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับ พิมพ์ไปว่า EDIFIER E D แค่ตัว E กับ D ก็โผล่มาแล้วครับ บรรทัดที่ สอง เห็นไหมครับ EDIFIER Connect นี่จะเป็นตัวนี้ นี่นี่นี่ตัวที่มันเป็นรูปปีกเนี่ย Connect นะครับ แล้วก็ติดตั้ง เมื่อติดตั้งแล้วนะครับผมก็เข้าไปในแอปกันเลยดีกว่านะครับ ระบุที่อยู่ตำแหน่งอะไรว่ากันไปเห็นด้วยทุกอย่างนะครับ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเปิดโหมดบลูทูธนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับผลิตภัณฑ์เลย ใช้เวลาหาสักครู่หนึ่งครับ นี่เจอแล้วนะครับผมทำการเชื่อมต่อให้เรียบร้อยนะครับ เขาจะใช้เวลาอ่านอ่านกันและกันนิดหนึ่งนะครับอ่าคำขอจับคู่บลูทูธโอเค จับคู่ เรียบร้อยครับ นี่ทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับ สามารถปรับแต่งอะไรได้บ้างในแอปนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์เสียงนะเป็นเพลงเป็นเกมแล้วก็เป็นหนัง สาม อย่างนี้นะครับ ควบคุมระดับเสียงก็สามารถควบคุมได้นะก็คือกดปุ่มเพิ่มลดเสียงนั่นแหละว่ากันไปนะ แล้วเสียงความดังของเขาเนี่ยจะดังสักแค่ไหนเชียว สู้ตัวอื่นๆได้ไหม test กันสักหน่อยอ้าวมาตรฐานครับผม no copyright sound นะครับ น่าจะเปิดได้อาจจะไม่โดนลิขสิทธิ์ อาจจะเฉยๆนะ สักเพลงหนึ่งละกัน นี่คุ้นๆ เหมือนจะโดนลิขสิทธิ์เลย อ่า อุตะเพิ่มเสียงเกินระดับความปลอดภัย
Hold me close till I get up.
อ่ะเอาแบบ มาตรฐานก่อน นี่ฮะ
Time is barely on our side.
เสียงฮะ ต้องถอดไมค์ผมละ
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
อ่ะอันนี้เนี่ยเป็นความดังนะครับที่สุดของโทรศัพท์นะฮะเวลามันเชื่อมต่อกับหูฟังมันจะขึ้นว่าระดับเสียงเนี่ยมันเกินความปลอดภัยนะถ้าเราเปิดไปมากกว่านี้ล่ะเราจะเปิดไปแบบสุดๆไปเลยนะครับอ่าแบบเต็มพิกัดนะ อ่า อ่า ลองฟังกันดู
Life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเสียงเจ้าตัว EDIFIER เอ็ม พี แปดสิบห้า ครับสำหรับผมแล้วเนี่ยตัวเบสเองไม่ได้ให้หนักมากนะครับผมไม่ได้แบบดึบๆแต่มีความดึบๆอยู่นะครับไม่ได้ถึงขั้นแบบที่ว่าโอ้โหลำโพงใหญ่หูแตกไฟกระพริบไม่ใช่นะครับแต่มีความเป็นเบสเนี่ยมาให้ได้ยินกันอยู่นะเป็นลูกเป็นลูกแต่ไม่ได้หนักสักเท่าไหร่นะครับส่วนย่านเสียงเนี่ยก็ค่อนข้างทำมาสมดุลนะโอเคนะไม่ได้แหลมไม่ได้โดดคนร้องไม่ได้โดดเครื่องอ่าเบสหรือว่ากลองหรือว่าอะไรที่มันหนักๆเกินไปฮะเป็นแบบกลางๆแหละนะครับแล้วก็ออกจะทื่อๆด้วยซ้ำออกจะออกศพเอ่อศพ ไม่ใช่ศพอบอุ่นจะออกไปโทนอบอุ่นนะครับถ้าเกิดโทนแหลมโทนสว่างเนี่ยมันจะมีความโดดของเสียงนักร้องแล้วก็เสียงซ่าแบบแต่นี้ไม่นะไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับมันมีความอู้อู้อบอุ่นอบอุ่นอยู่นะครับผม ถือว่าฟังโอเคสามารถฟังสนุกได้นะฮะคนเดียวเปิดเอาใกล้หูก็แล้วแต่ท่านนะระวังหูเสียด้วยนะครับผม <laughs> แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เหมาะมากในการพกแล้วก็ออกไปข้างนอกครับไปเที่ยวไปทริปเพราะว่าน้องมีความแข็งแรงทนทานด้วยครับวัสดุนี้ค่อนข้างแข็งนะฮะแข็งแรงมากๆเป็นพลาสติกแบบหนาๆแข็งๆอ่ะไม่ได้แบบบางๆกระหล่อมกล่องแป้งไม่ใช่นะฮะค่อนข้างหนาและค่อนข้างดีทีเดียวนะครับผมมีแอปพลิเคชันให้เลือก ปรับโหมดได้ด้วยนะฮะถือว่าดีดีมากเลยเสียงก็ไม่ได้แย่ดังดังมากเอาจริงๆเปิดสุดนี่โอ้โหอยู่ข้างนอกนี้ก็ได้ยินนะอยู่ห่างๆก็ได้ยินนะครับ เออสัก ห้าหก เมตรสักสิบเผลอๆสิบเมตรก็ยังได้ยินอยู่นะครับโอเคฮะตัวนี้ผมว่าผ่านครับมันตัวเท่าฝ่ามือเก็บใส่กระเป๋ากางเกงก็ได้เอาไปเอาไปเปิดที่อื่นก็ได้ติดอย่างเดียวเสียอย่างเดียวนะตัวนี้เนี่ยไม่รองรับการเชื่อมต่อแบบสองลำโพงนะครับ แบบทวิชนะแบบว่าตัวมันเองอ่ะสองอันน่ะมันไม่รองรับนะครับมัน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 ใช้แค่ตัวเดียวถ้าเป็นแบบสองตัวมันจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับอืมมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยตัวนี้มันแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับจริงๆผมอยากให้มันสามารถเชื่อมต่อสองอันได้มันก็จะเป็นลำโพงซ้ายขวาอู้ทีนี้สวยงามมากเสียงจะยิ่งดังไปอีกแต่ว่าได้เท่านี้ผมว่าสุดยอดแล้วนะครับตัวนี้เล็กกระทัดรัดแต่ทรงพลังมากๆครับสำหรับ EDIFIER MP แปดสิบห้า ใครสนใจก็ กดตะกร้าได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับในคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ